ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปการติวแล้วก็สรุปนะคะเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนานะคะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับข้อสอบนะคะที่ออกจริงๆแล้ววันสำคัญทางศาสนาเนี่ย ก็จะออกอยู่สักประมาณสัก 6-7 ข้อนะคะแต่ว่า 6-7 ข้อนี้มันก็สามารถทำคะแนนให้ได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ดูคร่าวๆไว้นะคะถ้าฟังคลิปนี้ผ่านๆหูเวลาไปเจอข้อสอบก็อาจจะทำข้อสอบได้ก็ได้นะคะ เริ่มที่วันแรกค่ะวันมาฆบูชานะคะตรงกับวันเพ็ญเดือน3วิธีการสังเกตค่ะนี่เห็นไหมหัวคอระฆังนะคะหัวคอระฆังตรงคำว่ามาฆบูชาตรงนี้นะคะ เหมือนกับเลข3ไทยเลยนะคะเวลาเผื่อบางคนจำไม่ได้เนาะว่ามันตรงกับวันเพ็ญเดือนอะไรเท่าไหร่นะคะวันมาฆบูชาค่ะเกิดเหตุการณ์สำคัญนะคะเรียกว่าวันจตุรงคสันนิบาตนะคะซึ่ง ไฮไลท์ของจตุรงคสันนิบาตแล้วก็วันมาฆบูชาเนี่ยก็คือ มีพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายนะคะแล้วก็คำว่าล้วนเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นหมายถึงว่าได้มีการอุปสมบทเป็นพระแล้วโดยผู้ที่ทำการอุปสมบทให้ก็คือพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็ในวันนั้นเองพระพุทธเจ้าก็ได้มีการแสดงโอวาทปาติโมกข์เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ต่อไปค่ะ หลักโอวาทปาติโมกข์มีอะไรบ้างนะคะก็จำไว้เลยว่าไม่ทำชั่วทำแต่ความดีแล้วก็จิตใจสะอาด นี่คือ keyword นะ ไม่ทำชั่วทำแต่ความดีทำจิตใจให้สะอาดนะคะต่อไปค่ะวันวิสาขบูชาวันเพ็ญเดือน6ค่ะหลักการจำก็คือวอแหวนนะคะ มันก็คล้ายๆเลข6เนาะถ้ากลับพลิกมันมานะคะวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะในวันวิสาขบูชาเป็นวันที่เกิดการประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานนะคะของพระพุทธเจ้าก็คือพอถึงวันเพ็ญเดือน6ปุ๊บพระพุทธเจ้าประสูติขึ้นมานะคะ วนมาเรื่อยๆจน35ปีตรงกับวันเพ็ญเดือน6อีกแล้วพระพุทธเจ้าเกิดการตรัสรู้เกิดขึ้นนะคะวนไปจนกระทั่งวันเพ็ญเดือน6อีกแล้วครบมา45ปีพระพุทธเจ้าก็เกิดปรินิพพานขึ้นในวันนี้อีกนะคะก็คือเกิดเหตุการณ์3เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันเดียวกันแต่ไม่พร้อมกันนั่นเองนะคะซึ่งวันวิสาขบูชาเนี่ยถือว่ามีความสำคัญระดับโลกเลยเพราะว่าได้รับการยอมรับจากสหประชาชาติให้เป็นวันสำคัญสากลนานาชาตินะคะ นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ <coughs> เน้นย้ำเด็กๆไปแล้วในคาบเรียนนะคะแล้วก็ดูเหตุผลซิว่าทำไมวันวิสาขบูชาถึงได้รับการยอมรับก็เนื่องจากว่านะคะเป็นหนึ่งแหละเป็นศาสนาที่ทำไมเก่าแก่ที่สุดในโลกนะคะสอง สามารถหล่อหลอมจิตวิญญาณของมนุษย์ได้นะคะแล้วก็เป็นไปตามแนวทางสันติภาพนะคะเป็นศาสนาแห่งสันติภาพนะคะเป็นศูนย์รวมใจ นะคะแล้วก็เป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ สำหรับการปฏิบัติตนในวันสำคัญทางศาสนาอันนี้คุณน้ำฝนจะพูดภาพรวมก็คือ ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่ถึงวัน สำคัญทางศาสนา เราก็มักจะเข้าวัดฟังธรรม อะไรอีกอะ ตักบาตรใช่ไหมคะทำความดีอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จะพูดถึงแค่เรื่องของการเวียนเทียนนะคะพูดไปแล้วในห้องเหมือนกันสำหรับการเวียนเทียนเนี่ยก็จะมีวันสำคัญอยู่4วันที่เราจะเวียนเทียนนั่นก็คือ1วันมาฆบูชา2อาสาฬหบูชา3วิสาขบูชาและ4อัฐมีบูชามีแค่4วันนี้เท่านั้นนะคะที่มีการเวียนเทียนนะคะที่เหลือ จะไม่มีการเวียนเทียนนะคะหลายคนสับสนระหว่าง เวียนเทียนกับแห่เทียนถ้าแห่เทียนเนี่ยมันจะอยู่ใน วันเข้าพรรษา นะคะแต่ว่าไม่มีเวียนเทียนนะคะมีแต่แห่เทียนกับถวายเทียนนะวันเข้าพรรษานะ ต่อไปวันอาสาฬหบูชาหรือวันเพ็ญเดือน8ค่ะวิธีสังเกตบางคนสังเกตจากรอจุฬาบางคนสังเกตจากหอหีบอันนี้ก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะคะวันอาสาฬหบูชามีความสำคัญอยู่ทั้งหมด4ประการเกิดเหตุการณ์4อย่างขึ้นครูจะไล่จากข้างล่างก่อนนะคะเขาบอกว่าวันนี้มีพระรัตนตรัยครบบริบูรณ์ ครบบริบูรณ์หมายความว่ายังไงหมายความว่ามีพระพุทธค่ะ มีพระธรรมแล้วก็มีพระสงฆ์นะคะซึ่งทำไมถึงบอกว่าวันนี้ครบบริบูรณ์ทั้ง3องค์ นี่ค่ะพระพุทธเจ้าทรงประกาศศาสนาพุทธนี่ทำให้เกิดพระพุทธค่ะ นี่ทำให้เกิดพระพุทธนะต่อไปค่ะพระพุทธเจ้าได้แสดงปฐมเทศนาปฐมแปลว่าแรกเทศนาคือการเทศใช่ไหมเทศฟังธรรมนะคะก็เกิดพระธรรมขึ้นครั้งแรกในวันนี้นะคะ มีพระสงฆ์มีพระพุทธมีพระธรรมแล้วต่อไปพระสงฆ์ค่ะ นี่ค่ะ มีพระสงฆ์เกิดขึ้นรูปแรกนะคะในพุทธศาสนาก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะนี่จึงเป็นที่มาที่ทำให้วันนี้มีพระรัตนตรัยครบทั้ง3นะคะครบองค์บริบูรณ์นะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้นะคะถ้าย้อนกลับไปนะคะ เราก็จะเห็นว่า ในวันอาสาฬหบูชาปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะมีอะไรบ้างนะคะหลักๆเลยคุณน้ำฝนก็จะพูดแค่เรื่องของอริยสัจสี่ซึ่งเด็กๆก็รู้อยู่แล้วว่าอริยสัจสี่มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนาะนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือมัชฌิมาปฏิปทาอันนี้ก็คือทางสายกลางนะคะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความพอดีนะคะ ต่อเลยนะคะสำหรับวันเข้าพรรษานะคะวันเข้าพรรษาจริงๆแล้วในข้อสอบเนี่ยก็จะไม่ได้เน้นอะไรเท่าไหร่แต่ให้เด็กๆดูตรงนี้ค่ะจุดที่เป็นไฮไลท์อย่างที่บอกไปว่าวันเข้าพรรษาเราไม่มีเวียนเทียนแต่เรามีการแห่เทียนจำนำพรรษา นะคะ ไฮไลท์ตรงนี้ไว้ให้ดีการแห่เทียนจำนำพรรษาเกิดขึ้นเป็นประเพณีในช่วงของการเข้าพรรษานะคะซึ่ง ต้องบอกงี้ก่อนว่าที่มาที่ไปเนี่ยเกิดจากการที่ในช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูฝนฤดูฝนเนี่ยมันก็จะผลผลิตมันก็จะแบบงอกเงยใช่ไหมคะพอผลผลิตงอกเงยเนี่ย ปรากฏว่าพระเนี่ยเวลาออกบิณฑบาตหรืออะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่าก็จะไปเดินเหยียบย่ำพืชผลการเกษตรของชาวไร่ชาวนาชาวบ้านต่างๆนะคะก็เลยเกิดเป็นการเข้าพรรษาขึ้นมาก็คือในช่วงเวลา3เดือนเนี่ยตลอดฤดูฝนเนี่ยนะคะ3เดือนเนี้ย นะคะ ก็พระเนี่ยจะอยู่ประจำที่ของตัวเองนะคะก็คือไม่ได้ออกไปไหนนะคะก็จะศึกษาธรรมทำวัดสวดมนต์นะคะศึกษาพระปริยธรรมต่างๆนะคะทีนี้ พอศึกษาปริยธรรมในอดีตมันยังไม่มีไฟฟ้าใช้ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยแบบเราจะทำยังไงดีไฟฟ้าอะไรไม่มีใช้แล้วพระจะมองเห็นได้ยังไงก็เลยทำการหล่อเทียนขึ้นมาแล้วก็นำเทียนนี้ไปถวายนี่คือที่มาของการถวายเทียนพรรษานะคะซึ่งสำหรับรูปที่เด็กๆเห็นตรงนี้นะคะก็ เป็นประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษาหรือแห่เทียนพรรษาที่ขึ้นชื่อเลยของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ต่อไปนะคะในวันเข้าพรรษานอกจากมีการถวายเทียนแห่เทียนมีอะไรอีกก็มีการถวายผ้าอาบน้ำฝนนะคะ ต่อไปวันออกพรรษาค่ะวันออกพรรษาก็คือเมื่อกี้เข้าพรรษาใช่ไหมพอเข้าพรรษาครบ3เดือนเสร็จปุ๊บก็จะถึงวันที่ออกพรรษาคนก็จะออกมาทำบุญออกพรรษากันนะคะแล้วก็ในวันนี้ก็จะมีวันสำคัญก็คือวันปวารณานะคะก็คือพระภิกษุสงฆ์เปิดโอกาสให้ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ในพระธรรมวินัยเดียวกันนะคะสามารถตักเตือนกันได้นะคะเรียกว่าวันปวารณา นะคะ ซึ่งในการออกพรรษาก็จะมีทั้งการทอดกฐินทอดผ้าป่าตรงนี้ไม่ได้เน้นนะคะ แล้วก็มีการฟังเทศน์ฟังธรรมต่างๆนะคะอย่างที่เราเห็นเลยไม่ว่าจะเป็นงานบุญอะไรก็แล้วแต่เนาะก็จะไปเข้าวัดทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ วันสุดท้ายค่ะวันอัฐมีบูชานะคะหรือแรม8ค่ำเดือน6นะคะเห็นรูปก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าคือวันถวายพระเพลิงนะคะของ พระพุทธเจ้านะคะ พุทธสรีระก็คือร่างกายใช่ไหมนะคะวันถวายพระเพลิงพุทธสรีระของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ซึ่งก็หลังจากที่พระองค์ นะคะได้พุทธองค์ได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วนะคะก็เหลือเป็นพระบรมสารีริกธาตุเนาะเจ้าเมืองแคว้นต่างๆอะไรเงี้ยก็ต่าง มาแย่งชิงกันเพื่ออยากจะเอาไปบูชายังประเทศของตนนะคะแล้วก็ในวันนี้นะคะมีปัจฉิมโอวาทปัจฉิมแปลว่าครั้งสุดท้ายโอวาทก็คือการกล่าวนะคะก็มีการกล่าวครั้งสุดท้ายว่าให้ข้อคิดเตือนใจว่าสังขารทั้งหลายเนี่ยมันก็ย่อมจะทำไมเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาแต่ว่าในขณะนี้นะคะให้ท่านทั้งหลายเนี่ยจงเข้าใจแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทดีกว่านะคะนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนานะคะก็ขอให้นักเรียนทบทวนดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็จะได้ทำข้อสอบได้นะคะเดี๋ยวพบกัน EP หน้าก็จะเป็นในส่วนของมงคล38ประการค่ะ